มาดูนะคะ
แต่ละคนตีก็ไปก็ร้องกันไป
อ่าในละแต่ละคนตีกันไป ส่วนเบสคำสิง
ไปร้องไป
เบสคำสิงกินผัดไทย โธ่เธอ
ก็
เธอ เธอมาตีกอล์ฟค่ะเธอ เธอมานั่งกินผัดไทยในระหว่างที่คนอื่นเขาตีกันอยู่
ก็เฝ้าแล้วนี่ไงไม่กลับก็เท่าไหร่แล้วไม่เทไม่เทก็คือดีดีแล้วเนี่ยเวลานี้คือต้องนอนแล้วนะ
เอ อ เบส
ฉันอ่อมเหลือเกิน เหมือนหลงเข้ามายังไงไม่รู้ โอ๊ย
ได้
สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะสำหรับการโคจรมาเจอกันของพระนางเคมีดีต่อใจทอยปฐมพงศ์และน้องเบสรักษ์วนีคำสิงห์ในละครนางฟ้ากรรมกรทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ เรียกว่าก็เป็นหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆค่ะ โดยน้องเบสและพี่ทอยก็ขอมาทำคอนเทนต์ด้วยกันในการตีกอล์ฟค่ะ รันทุกวงการของแท้จริงๆ โดยครั้งนี้น้องเบสก็บอกว่าเป็นการตีกอล์ฟครั้งแรกของตัวเองอีกด้วยค่ะโดยงานนี้ก็มีพี่ทอยมาเป็นครูฝึกให้ ยังไงก็ขอเอาใจช่วยทั้งคุณครูทั้งลูกศิษย์เลยแล้วกันค่ะ รอติดตามคอนเทนต์สนุกๆในครั้งนี้และละครของทั้งคู่อยู่นะคะ
อย่างนี้
ทำไงให้กระชับ ก็ จะเอาแรงๆใช่ไหม ล็อกตัวไว้แล้วก็
มันยาก
อ๋อเดี๋ยวเผื่อไม่มีสมาธิ
ดีนะ
เออตรงเหอะทำเป็นเล่น
เก่งแล้วอย่างนี้เก่งแล้ว
นักกอล์ฟมือใหม่นะครับ
หนูจะถ่ายรูป
เริ่มชอบยัง
ไม่
ยังไม่ชอบโอเค
ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวดิกำลังขอ สนุกจังเลยสนุกจังเลย สนุกจังเลยสนุกจัง
สนุกอะไรก่อน เธอนั่งอยู่แต่บนรถเธอสนุกอะไรก่อนเขาไปตีกันโน้นเธอนั่งอยู่บนรถค่ะ
ใครตีก็ตีเลยสู้ๆนะคะ
เบสตีมากไม่ได้หรอกเพราะว่ามือน้องก็ยัง
ใช่ไหมคะมือหนูมันนุ่มนิ่มเกินที่จะเล่นกีฬา
แล้วป้าไปเจ็บจับเหล็กแล้วมันแบบไอ้นี่มากมันจะทำให้มือด้าน
ใช่ค่ะหนูอ่อนแอ
ขอร้อง
หนูไม่ชอบหนูไม่ชอบเล่นกีฬา
ใครอ่ะ
ค่ะ
ต้องเบอร์ดี้อ่ะ
เขาพูดเรื่องอะไรกันคะเนี่ย
เราต้องเบอร์ดี้อ่ะ
อะไรคือเบอร์ดี้คะเขาอยากกินกาแฟ
กาแฟ กาแฟเบส
เออหนูเต้นเมลอนทุกคนตีเลยหนูเชียร์เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยตีกันไปเลย โอเคเดี๋ยวหนูเต้นเชียร์อันนี้เลิศ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ